สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ วันนี้ผมก็ได้มีโอกาส เอาเจ้า Huey Scale ลำนี้นะครับ มาบินเป็นแบบ hobby เดินทางนะครับ เป็นกับ ไม่ได้เป็น GPS นะ แต่ว่าลำนี้ในอนาคต จะติดตั้งเป็นระบบ GPS นะครับ แต่ตอนนี้ผมใส่เป็นกล่อง K-bar น้ำเงินนะครับ นี่ครับ ลำเนี้ยผมจะเอามาบิน hop เพื่อทดสอบอาการฮอก่อนนะครับ บินแบบว่าเป็นแบบ manual นะครับ แล้วก็ลำเนี้ยผมจะติด GPS ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ สำหรับลำนี้ก็จะเป็นของลูกค้านะครับ แล้วก็จะมี ตัว Cobra อีกนะครับ อยู่ที่บ้านยังไม่ได้ทำอะไรเลย ลำนั้นก็เป็น flyby อยู่ เดี๋ยวจะมาเปลี่ยนเป็น HDFC แล้วก็ติดเป็นกล่อง H1 เหมือนเดิมนะครับ ลำนี้ใช้แบต 3,300 มิลลิแอมซึ่งอยู่ในนี้ หลายๆคนอุ้ย หลายคนสงสัยนะครับว่า ถ้าเกิดว่าเราบิน เดี๋ยวปิดประตูก่อน หลายคนสงสัยนะว่าลำเนี้ย มันใช้แบตเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวมาดู แล้วก็แบตเวลาเราใส่ตรงไหน เวลาที่เราใส่แบตนะ ก็คือใส่ในช่องนี้นะครับ จะเบียดกับนักบินหน่อย จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะแน่นๆนะฮะ โอ้ย จะอยู่ตรงนี้นะครับ แบตจะเป็น 3,300 นะครับ เวลาเราใส่เราจะใส่ไปแบบนี้ ใส่ไปตรงช่อง ด้านหลังเบาะหลังของคนขับทั้งสองคนที่อยู่ข้างหน้านะครับ มันจะเปิดหัวไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ ตัวนี้ไอ้แล้วตรงข้างล่างเนี่ย มันก็จะเป็น ห้องโล่งๆ แต่ว่าเราสามารถที่จะดัดแปลงทำเป็นห้องนักบินได้ ก็จะมีทหารมานั่งกันเยอะแยะมากมายนะครับ แบบนี้ อันนี้ก็จะมีทหารแบบว่า ถือปืน ข้างในก็จะมีกลางโน้ตบุ๊กด้วยนะฮะ คือ อาจจะ มีทีมงานของเขานะครับ ตรงนี้ แล้วก็ นักบิน นี่ทางด้านนี้ก็มีนะครับ มีแคร่นั่งมีอะไร เหมือนจริงมากๆนะฮะ แล้วก็ทางด้านเรือนไมล์ข้างหน้าเนี่ย ก็จะมีนักบิน2คน แต่ว่าตอนเนี้ย ผมมาออกไปคนหนึ่งนะครับ อยู่ที่บ้าน นะครับ เดี๋ยวเปิดประตูให้ดูนะฮะ หนักเหมือนกันนะเนี่ย ถ้าใครจะบินสเกลเนี่ยจะต้องใจรักจริงๆนะฮะ แล้วก็ จะต้อง มันก็จะมีภาระ ก็คือมันจะหนักนะฮะ เนี่ย ประตูก็ไม่ค่อยจะดีนะฮะ ลำนี้เก่าเก็บนะ เดี๋ยวต้องมา modify ซะหน่อย เดี๋ยวติดกล่อง H1 ลำนี้นี่นักบินนะครับ นักบิน เดี๋ยวลำเนี้ยผมจะบินให้เพื่อนๆได้ดูเป็นแบบ hop เดินทางก่อนเนาะ นะครับ ลำเนี้ยคือ ผมชอบสีแบบนี้นะ มันดูเป็นสีแบบทหารดี แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันดูสมจริงนะครับ ใครที่สายสเกลเนี่ย ไม่น่าจะพลาดคลิปแบบนี้นะครับ แต่ว่าฝาปิดด้านบนเนี่ยมันจะเป็นสีส้มมีแต่ผมยังไม่ได้ปิดนะครับเดี๋ยวผมเพิ่งติดตั้งกล่องเข้าไปแล้วก็เซต แล้วก็เดี๋ยวจะให้มันบิน ก่อนนะครับ แล้วค่อยเป็นระบบ GPS อ่ะเดี๋ยวไปดูอาการบินกันเลยดีกว่าเนาะ อันนี้บินแบบว่าบินแบบมือนะครับ ผมใช้วิทยุ T14 บินนะครับ ตอนนี้ปัญหาที่เกิดจากตัวฮอเนี่ยผมยังไม่รู้เลยว่ามีปัญหาอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวจะต้องมาดูอาการบินกันนะ และปัญหาแรกที่ผมเจอก็คือว่า blade มันไม่ได้ balance นะครับก็คือพอจะยกฮอขึ้นเนี่ยสั่นจนนักบินเนี่ยหลุดออกมาจากตัวฮอเลยนะฮะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวไปบินแบบว่าเป็น เดินทาง hop บินแบบใช้ฝีมือกันก่อนนะฮะ วิธีการเสียบแบตก็เนี่ยครับ เราก็นิ้วเกลี่ยๆตรงนี้ออกมา มันจะมีปลั๊กเหลืองอยู่นะครับแล้วเราก็เสียบเข้าไป เสียบเสร็จแล้วเราก็ดัน ปลั๊กให้มันอยู่ข้างในมันจะได้ไม่ต้องมาเกะกะข้างนอกนะครับ แต่ผมจะขออนุญาตเอาฮอไปไกลๆผมแล้วกัน อ่ะโอเค อุ้ย ก็บินไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่ว่า ปัญหาที่ผมเจอก็คือหางมันยังมีอาการโบกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะต้องลองเปลี่ยนใบพัดดูนะครับ เพราะว่าใบพัดอันนี้มันเป็นใบคาร์บอน ซึ่งฮอลำนี้มันจะเป็นฮอที่เก่าเก็บนะ ก็เดี๋ยวผมจะต้องลองเปลี่ยนใบพัดดูก่อน เป็นใบพลาสติกนะครับ แล้วก็ลองบิน ถ้ามันหายก็คือโอเค แต่ถ้ามันยังไม่หายโบกก็คงจะต้องรื้อชุดหางว่าดูว่าลูกปืนข้างในมันแตกหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวสำหรับลำนี้ถ้าหางหายโบกแล้ว ผมก็จะติดเป็นระบบ GPS เลยนะครับ ก็คือบินแบบเป็นออโต้ นะครับ ให้ลูกค้าเลย แล้วก็สำหรับใครที่สนใจอยากจะชมลำนี้นะครับ ก็กดติดตามหรือกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ จะได้ไม่ต้องพลาดลำนี้นะครับ แล้วก็กับงานสเกล กับกล่อง H1 ผมขอบอกตรงนี้เลยนะครับว่าผมก็รับทำนะครับ จะเป็นฮอทุกประเภท จะเป็นฮอเป็นก้างๆจะเป็นฮอของค่ายอะไรก็แล้วแต่นะครับ จะเป็นฮอสเกลแบบนี้ผมก็รับทำนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจก็ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ กับสเกลแบบเป็นระบบ GPS นะครับ สำหรับในวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวคราวหน้า เดี๋ยวผมจะมาเซต กล่อง K-bar กับเจ้าตัว X3 ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ยังไงก็คอยติดตามรับชมได้เลยนะครับ สำหรับในวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ